สวัสดีครับ ผมบิวจากช่อง Bewzbewz Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online Classic นะครับผม ซึ่งวันเนี้ยผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอาชีพ blacksmith นะครับผม ซึ่ง blacksmith เนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่เล่นสนุกมากๆเลย ส่วนสายการเล่นของอาวุธหลักๆ เราจะแบ่งเป็นกระบองแล้วก็ขวานนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่าอาชีพ blacksmith เนี่ยมีอะไรยังไงกันบ้าง In Back Game World บริการเติมเกมครบวงจร เพจหลัก 500,000 ไลค์เปิดบริการมาเกือบ 10 ปี เติมไวเติมเร็วโดยทีมงานมืออาชีพ ทุกออเดอร์ไม่ต้องรอคิวนาน ลดสูงสุด 15%ทุกรายการ อยากเติมเกมทัก Inbox หรือแอดไลน์ ID ได้เลยครับผม โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเกริ่นก่อนนะครับว่า blacksmith เนี่ยคืออะไร blacksmith คือคลาส2ของอาชีพ Merchant หรือที่เราเรียกกันว่าพ่อค้านะครับผม ซึ่งเป็นอาชีพหนึ่งที่สมดุลมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องความแรงในการโจมตีความถึก แล้วก็การมีประโยชน์ต่อปาร์ตี้นะครับผม ซึ่ง blacksmith เนี่ยนิยมจะเปลี่ยนตอน job 50 นะครับ เพราะอะไรถึงนิยมเปลี่ยน job 50 มากกว่า เพราะมันจะมี skill หลาย ๆ skill ทั้ง OC DC ซื้อของจาก NPC ถูก ขายของให้ NPC แพง skill รถเข็น skill แบกน้ำหนัก แล้วก็ skill โจมตี Memorize นะครับผม ซึ่งเราจะสามารถได้ skill พวกเนี้ยที่เลเวลเต็ม 10 หมดเลย ถือว่าดีมาก ๆ ส่วน blacksmith นั้นน่ะจะมีสายพิเศษก็คือจะมีสายการสร้างอาวุธด้วย เช่น มีดดาบหอก ขวานกระบองที่เป็นอาวุธธาตุนะครับผม แต่เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเรื่องอาวุธธาตุเนี่ยเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแต่วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ blacksmith สายบู๊กันก่อนนะครับผม ซึ่ง blacksmith สายบู๊เนี่ยจะแบ่งหลักๆ ได้ 2 อย่าง แต่เราจะนับอยู่ที่การถืออาวุธนะครับผมหนึ่งก็คือกระบองบวกโล่ แล้วก็อีกสายหนึ่งคือขวาน 2 มือนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ skill ของคลาสพ่อค้าแล้วก็คลาส blacksmith กันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพูดถึงคลาสพ่อค้ากันก่อนละกัน คลาสพ่อค้าหรือ merchant เนี่ยมันจะอัพ skill ไปในแนวทางเดียวกันหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นสายตีดาบหรือเป็นสายบู๊เดี๋ยวเราจะมาดูว่าลำดับการอัพ skill ควรอัพอะไรยังไง อันนี้ผมจะยึดจากตามที่ผมเล่นเป็นหลักเนาะสำหรับในตอนที่ผม closed beta มาผมจะอัพอย่างนี้ก็คือจะอัพ DC เต็มก่อน แล้วก็อัพ OC เต็ม แล้วเราจะต้องอัพกระเป๋าเนี่ยแค่ 3 พอ แล้วต่อมาที่เราจะอัพคือเราจะอัพ push car หรือ skill เช่ารถเข็นให้เต็ม 10 นะครับผมทำไมถึงต้องอัพเต็ม 10 skill เช่ารถเข็น เพราะยิ่งถ้าเราอัพเลเวลเยอะทำให้การเคลื่อนที่เราในขณะที่มีรถเข็นเนี่ยจะเร็วขึ้น หรือกลับมาเร็วเท่าความเร็วปกติของเรานะครับผม ซึ่งถ้าเราอัพตามนี้แล้วอ่ะเราจะอยู่ที่ job 36 ถูกไหมแล้ว job 36 เนี่ย เราจะอัพอะไรต่อ เราจะต้องอัพ Memorize เพื่อให้ได้เลเวลเต็มนะครับผม ซึ่ง Memorize เนี่ยหลายๆคนถามว่าทำไมผมถึงไม่อัพตั้งแต่แรกเลย คือ Memorize มันจะเป็น skill ที่ใช้ตังค์ในการโจมตีแล้วที่เลเวล10 มันใช้ตังค์ทั้งหมด 1,000 เซนนี ซึ่ง 1,000 เซนนีในช่วงเซิร์ฟเปิดหาไม่ง่ายนะ หายาก เพราะฉะนั้นผมเลยยังไม่อัพ แล้วบวกกับการเล่นในช่วงแรกอะ่ะ เราแค่ตีธรรมดาก็ถือว่าเพียงพอต่อการเก็บเลเวลแล้ว เพราะฉะนั้น Memorize ค่อยมาอัพนะครับผม หลังจากที่ Memorize อัพเต็ม 10 แล้วเนี่ย เราจะมี 2 ทางเลือก 1 ถ้าเรา อัพ Memorize เต็มแล้ว เราจะอัพกระเป๋าเพื่อเพิ่ม limit ในการถือของอันนี้ก็ทำได้ แต่ส่วนตัวผมผมจะอัพขายของเพิ่มดีกว่า ขายของเนี่ยเราอัพเป็นเลเวล4ได้ หรือเราจะอัพแค่เลเวล2แล้วที่เหลือไปอัพกระเป๋า 2 อันนี้ก็ทำได้นะครับผมหรือจะอัพขายของ 1 แล้วก็กระเป๋าเป็น 8 อันนี้ก็ทำได้อยู่ที่ว่าเราเน้นค้าขายมากแค่ไหน แต่ถ้าเน้นค้าขายอยากวางของได้เยอะหน่อยก็แนะนำว่า ลดเลเวลกระเป๋าเหลือแค่ 5 แล้วก็ ค้าขายเลเวล4อันนี้ก็ทำได้นะครับผม ส่วนต่อมา blacksmith ตอนเปลี่ยน blacksmith แล้วเนี่ย skill ที่สำคัญของเราเลยอ่ะมันก็คือพวก Adrenaline Rush Weapon Perfect Power Thrust แล้วก็ Maximize Power นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละ skill ก่อน skill Adrenaline Rush เนี่ยเป็น skill ที่เพิ่มความเร็วในการใช้ขวานแล้วก็กระบองนะครับผม แล้วก็สามารถเพิ่มให้ในปาร์ตี้ได้ด้วย ถ้าปาร์ตี้เราคนไหนถือขวานหรือกระบองก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีให้เขาได้ เป็น skill ที่ยังไงก็ต้องอัพนะครับผม ซึ่งทางผ่านใช้ Hammer Fall 2 เราอัพ Hammer Fall เนี่ยทิ้งไว้แค่ 2 ก่อน ไม่ต้องอัพเพิ่มเติม ต่อมา skill ที่สำคัญอีกอันหนึงก็คือ Power Thrust Power Thrust เนี่ยจะเป็น skill ที่เพิ่มความแรงให้กับอาวุธของเราและความแรงอาวุธให้กับปาร์ตี้ แต่มีข้อเสียหนึ่งตรงที่ว่าถ้าใช้แล้วอ่ะในปาร์ตี้เราเวลาโจมตีมอนจะมีโอกาสอาวุธเสียหายนะครับผม อันนี้ต้องระวัง แต่ถ้าใช้กับตัวเราเองไม่ต้องไปซี มันไม่พังแน่นอน ต่อมา Weapon Perfect Weapon Perfect นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง skill buff ที่ดีมากๆ คือ Weapon Perfect เนี่ยจะทำให้เราโจมตี monster ทุกขนาดเข้า 100%หมด ซึ่งมันส่งผลต่อปาร์ตี้ด้วยทำให้สมาชิกในปาร์ตี้เราเนี่ยตีมอนทุกขนาดเข้า 100%หมด ถือว่าดีมาก ต่อมา Maximize Power Maximize Power เนี่ยจะทำให้เราโจมตีถึงในระดับที่แบบเลข damage เราอะมันจะไม่แกว่ง damage เราจะเพิ่มขึ้น ให้มันระดับแรงที่สุดคล้ายๆ critical แต่ไม่ใช่ critical นะ ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆ แต่ skill เนี่ยจะเป็น skill ที่เปิดทิ้งไว้แล้วมันก็จะกิน SP นะครับผมซึ่งกิน SP เยอะไหมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คือเปิดไว้ได้ แต่ก็ถ้าเราไม่มี priest ในปาร์ตี้คอย regen SP เพิ่มให้ก็ไม่ต้องเปิดดีกว่า เพราะ damage ที่เพิ่มได้ขึ้นมา มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ต่อมาหลังจากเราอัพ3 skill หลักนี้เสร็จแล้ว ผมจะไปอัพ Weaponry Research เพิ่ม คือ skill Weaponry Research เนี่ยมันจะเพิ่ม Attack กับ Hit ของตัวเรานะครับผม แล้วก็เพิ่มโอกาสในการสร้างอาวุธทุกชนิด แต่เราไม่ได้ซีเรียสในการสร้างอาวุธขนาดนั้นเนาะ ก็ถือว่าอัพเพื่อเพิ่ม Attack แล้วก็ Hit ละกัน แล้วต่อมาอัพ skill Tempering skill Tempering เนี่ยจะเป็น skill ป้องกันธาตุไฟทุก1เลเวลเพิ่ม 5%เท่ากับถ้าเราอัพ5เวลเพิ่ม 25%แต่ป้องกันธาตุอื่นเวลละ 1%นะครับผมรวมทั้งหมดเป็น 5%ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆทำให้ตัวเราถึกขึ้นต่อธาตุไฟแล้วก็ธาตุอื่นอีก 5%นะครับผมหลังจากนี้เราจะอัพ skill อะไรบ้าง คือตอนนี้เรา job 39 ใช่ไหมเป็นผมผมจะอัพ Hammer Fall ให้มันได้ที่เลเวล5แล้วก็ Weapon Repair เผื่อในกรณีที่ปาร์ตี้เราเขาอาวุธแตกเราก็ซ่อมให้เขาได้หลังจากที่เราอัพ skill ของสายบู๊เสร็จหมดแล้วเนี่ย เราจะอัพอะไรต่อ เราจะอัพ Ore Discovery ที่เลเวล1เพื่ออะไร คือ skill Ore Discovery เนี่ยมันเพิ่มโอกาส ในการตกแร่จาก monster มากขึ้น แต่มันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น แต่ยังไง point เราเหลืออยู่แล้วก็อัพทิ้งไป ส่วนอีก4 point ที่เหลือเนี่ย เราจะอัพอะไรก็ได้ แล้วแต่เราแล้ว เราจะกลับมาอัพน้ำหนักให้มันเป็นเลเวล9ก็ทำได้ หรือคุณจะ ทิ้งไว้ที่เลเวล5แบกน้ำหนักเท่าเดิมแล้วมาอัพขายของเพิ่มเติม คุณก็ทำได้นะ อันนี้แล้วแต่เราเลยแล้วแต่ว่าเราจะอัพอะไรยังไง แต่เป็นผมผมคงไปลงค้าขายแหละเพราะอย่างน้อยคือถ้าเราไม่อยู่จอเราไม่ได้นั่งเล่นเกมเราก็สามารถเปิดตัวละครเราค้าขายได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ status ของ Blacksmith สายบู๊กันบ้างนะครับผมซึ่ง status เนี่ยหลักๆคือผมจะอัพ AGI ทิ้งไว้ที่ 90 แล้วก็อัพ DEX ที่ประมาณ 40 นะครับผมแล้วที่เหลือผมจะลง Strength ผมไม่แน่ใจว่า Strength เนี่ยมันจะได้ประมาณ 90 เท่าไหร่อาจจะเป็น 90 ต้นๆ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่คือพ่อค้าบูเนี่ยเขาจะอัพประมาณนี้อยู่แล้วเนาะไม่น่าผิดแปลกไปจากนี้เท่าไหร่ ยกเว้นว่าบางคนอาจจะเล่นสายถึก อันนี้ก็อาจจะไปเทลง VIT อันนี้ก็ทำได้แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะปกติพ่อค้าที่ผมเห็นแล้วเล่นมาตั้งนานเนี่ยเขาจะเล่นแต่สาย AGI เนาะเพื่อความเร็วในการโจมตีความแรงในการโจมตี เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอาวุธกันเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกเลยเขานิยมกันมากอยู่ 2 ชนิดเท่านั้นเองก็คือกระบองบวกโล่แล้วก็ขวาน 2 มือนะครับผมกระบองส่วนใหญ่เนี่ย blacksmith เขาจะนิยมใช้ Swordmage กันมากกว่า แล้วใช้ Swordmage ธาตุเนาะไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟใช้ได้หมดเลยเพราะ skill Adrenaline Rush ของตัว blacksmith เองเนี่ยมันจะเพิ่ม SPD ได้เยอะมากและยิ่งใช้กระบองเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มเยอะขึ้นกว่าเดิมเนาะต่อมาที่นิยมกันสุดๆก็คือ Two Hand Axe หรือขวาน 2 มือนั่นเอง ซึ่ง drop จากวัวบ้านะครับผม แล้วใส่การ์ดที่บวก Attack ตามเผ่าหรือตามขนาดเนาะ แล้วก็ที่นิยมถัดมาอีกก็คือ Two Hand Axe ธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟใช้ได้หมดเลย หลักๆ blacksmith จะใช้อาวุธแค่ 2 ประเภทนี้แหละ คืออาวุธ 2 ประเภทเนี่ยมันมีผลต่อความเร็วในการโจมตีของ BS ไงเขาก็เลยใช้แค่ 2 อย่าง ไม่น่าผิดแปลกมากกว่านั้นแล้ว ส่วนถ้าเพิ่มเติมมากกว่านั้นก็คงอาจจะมีขวานฮิวหรือที่เขาเรียกกันว่าขวานวิ่งที่ drop จากบอสออคิโลนั่นแหละ แต่มันก็เป็นของบอสเนาะไม่น่าจะหากันง่าย ๆ แล้วต่อมาก็คือในส่วนของโล่ของโล่เนี่ยมันต้องเล่นคู่กับกระบองเนาะโล่ที่แนะนำสำหรับ blacksmith เลยก็คือ buckler นะครับผมหรือที่เขาเรียกกันว่าบังเกอร์นั่นแหละ ซึ่งบังเกอร์เนี่ย drop จากโคบอลนะครับผมแล้วการ์ดที่ดีที่สุดสำหรับตัว blacksmith เองก็คงไม่พ้นการ์ดกบแดงเนาะที่ลดพลังโจมตีจากเผ่ากึ่งมนุษย์ แล้วก็มนุษย์ลง 20%เพราะโดยปกติแล้ว blacksmith อะชอบไปเก็บเลเวลกับพวกเผ่ากึ่งมนุษย์ไม่ว่าจะเป็น High Orc Raydric อะไรพวกเนี้ยคือเราเก็บถึงเลเวล 99 ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่การ์ดกบแดง 1 ใบเนี่ยมันก็ถือว่าเราใช้คุ้มค่าแล้ว ต่อมาเรื่องชุดนะครับผมเรื่องชุดเนี่ยผมยังจะพูดคล้ายๆในคลิปของ Hunter อยู่ก็คือ ถ้าเราหาเสื้อกล้ามรูกับกางเกงในรูได้เนี่ยถ้าเซิร์ฟมันเปิดแล้วมันมีเนาะเราใส่เซตนั้นดีกว่าเพราะมันจะบวกค่า AGI แล้วก็บวกค่าอะไรเล็กๆน้อยๆถือว่าดีกว่าในช่วงแรกๆเนาะแต่ถ้าเราอยากจะเน้นถึกเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนจากชุดไปใส่ chainmail ซึ่ง chainmail เนี่ย drop จาก Raydric กับ Raydric Archer เนาะแล้วก็ใส่การ์ดที่มันบวก Max HP ไม่ก็ใส่การ์ดพวกเปลี่ยนสถานะธาตุของชุดเกราะไม่ว่าจะเป็นการ์ด Swordfish ที่เป็นธาตุน้ำโดเกบิที่เป็นธาตุลม หรือจะใส่การ์ดกัน frost เผื่ออนาคตเรา guild war อันนี้ก็ทำได้นะครับผม ส่วนผ้าคลุมเนี่ย ถ้าไม่มีกล้ามรูกับกางเกงในรูเราก็คงต้องไปใส่ Mantle Rule นะครับผมซึ่ง Mantle Rule drop จากตัวเวทนะครับผมซึ่งเป็นผีสีดำๆเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ ส่วนการ์ดดีสุดก็คงน่าจะเป็นการ์ด Relic ที่ลดพลังโจมตีจากธาตุ Natural ลง 20% ถือว่าดีมาก ต่อมารองเท้าก็คงหนีไม่พ้นบูทใส่การ์ดหมาดำที่บวกทั้ง AG ทั้ง HP คงไม่มีการ์ดไหนที่ดีกว่านี้แล้วเนาะ ส่วนประดับถ้าจะเอาดีสุดๆเลยไม่นับของ cash ที่เราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาเนาะก็คงจะเป็น ring รูใส่การ์ด Mantis ที่บวก strength น่าจะโอเคสุดแล้ว อีกอันถ้าเราอยากจะได้ถึกเราคงต้องไปใช้ Safety Ring ซึ่ง drop จากมายาแล้วก็ใส่การ์ด strength เพื่อบวกค่าพลังโจมตีให้ตัวเรา อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเหมือนกันแต่ Safety Ring มัน drop จากบอสมายาไงแล้วมันเป็นไอเทมบอสเพราะฉะนั้นหาไม่ง่ายแน่นอน แต่ถ้าหาได้ถือว่าดีนะครับผมเพราะจะทำให้ตัวเราถึกขึ้นอีกพอสมควรเลย เรามาดูกันในส่วนหัวบ้างครับผมส่วนหัวเนี่ยถ้าเรามีหมวกงูตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยเพราะ blacksmith อ่ะเป็นอาชีพที่เน้นการโจมตีธรรมดามากกว่า skill เนาะ แต่ถ้าเราไม่มีหมวกงูเราก็คงไปเน้นหมวกที่มันบวก strength อาจจะเป็นพวกหมวกบาโฟแกนเซอร์เคตอะไรแบบนี้แต่มันก็คือของบอสเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าการที่เราจะหาหมวกงูเนี่ยอาจจะง่ายกว่าการที่เราจะหาหมวกบอสใส่เนาะส่วนตากับปากเนี่ย ที่ผมเห็นคือเขานิยมใส่อะไรที่มันเป็นแฟชั่นมากกว่าเนาะเดี๋ยวต้องรอดูว่าของ cash เนี่ยมันจะมีอะไรเข้ามาหรือของสวมใส่ส่วนตาส่วนปากที่เปิดจากไข่สุ่มเนี่ยมันจะมีอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาว่าพูดคุยกันเสริมตอนนั้นดีกว่าเนาะก็เดี๋ยวเราสรุปเกี่ยวกับ blacksmith หน่อยหนึ่งแล้วครับผมก็คือเป็นอาชีพที่เล่นง่ายมากๆอีกอาชีพหนึ่งเลยคือมีทั้งความถึกความแรงในตัวและเป็นที่ต้องการในปาร์ตี้พอสมควรเพราะมี skill ที่เพิ่ม damage ให้ปาร์ตี้แล้วก็ตีทุกขนาดเข้า 100% เนาะเลยเป็นอาชีพที่มีประโยชน์หลากหลายมากและยังสามารถซื้อของจาก NPC ได้ถูกลงขายของให้ NPC ได้แพงขึ้นแถมตั้งร้านค้าขายไว้ได้ด้วยในกรณีที่เราแบบไม่อยู่จอแล้วก็เอาตัวเรา on ทิ้งไว้ค้าขายให้เป็นประโยชน์เนาะส่วนประโยชน์ใน Guild War หลักๆเลยเนี่ยเป็นอาชีพที่มี skill Hammer Fall skill Hammer Fall เนี่ยเป็น skill ที่ดีมากๆสำหรับตอน Guild War เนาะเป็น skill ประเภทที่ทำให้ผู้เล่นที่อยู่ในพื้นที่นั้นเกิดอาการ stun หรือติด stun นั่นเองซึ่งเป็น skill stun ที่ดีมากๆในตอนนี้นะครับผมทำให้ป่วนชาวบ้านได้ดีมากๆแล้วก็ใช้ PVP ดีมากๆเช่นกันก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปอาชีพ blacksmith เนาะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลอะไร อยากจะให้ผมทำเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาชีพของ skill เสริมอะไรพวกเนี้ยก็แนะนำว่าคอมเมนต์ใต้คลิปหรือทักเข้ามาใน inbox แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับผมไว้เดี๋ยวผมจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำเป็นคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับผมส่วนคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นอาชีพอะไรเดี๋ยวเราไว้ติดตามแล้วก็รอดูกันด้วยนะครับผมก็รบกวนฝากกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยเพราะผมพยายามจะอัพคลิปของทุกอาชีพเนี่ยให้ทันก่อนวันที่ 28 ซึ่งเป็นวันที่เซิร์ฟเพื่อเปิด OBT นะครับผมสุดท้ายแล้วข้อมูลในคลิปนี้ก็คงครบเรียบร้อยแล้วเนาะถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย